สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนรู้ซึ้งก็วันนี้มิน พีชญาเผยคำพูดจี๊ดใจถึงรักจะแย่แต่รักแท้ของแม่คือที่สุด 12 สิงหาคมวันแม่แห่งชาติอีกหนึ่งวันสำคัญของคนไทยที่ร่วมแสดงออกถึงความรักที่มีต่อคุณแม่และหนึ่งในนั้นก็คือนางเอกสาวยิ้มสวยมิน พีชญาที่ปีนี้ก็พาครอบครัวไปเที่ยวพักผ่อนง่ายๆในวันแม่พร้อมแชร์ภาพครอบครัวแสนอบอุ่นและข้อความสุดซึ้งระบุว่าบางครั้งความรักอาจจะดูแย่แต่ความรักของแม่คือรักแท้ของเราเสมอความสุขของแม่คือครอบครัวแม่ทั้งอ่อนโยนและเข้มแข็งเป็นยอดหญิงของลูกที่ดูแลทั้งครอบครัวและธุรกิจปกครองดูแลพนักงานหลายร้อยคนมากกว่า30 ปีแล้วภาพที่ลูกจำความได้คือแม่ขยันที่สุดอดทนที่สุดในขณะที่ทุกคนเลิกงานไปนานแล้วเที่ยงคืนแม่ยังนั่งตรวจบัญชีและตรวจงานพอลูกเดินเข้ามาในห้องทำงานแม่ก็จะรีบปิดสมุดแล้วหันมายิ้มให้ลูกอย่างอ่อนโยนลูกสัมผัสได้ถึงความรักของแม่เสมอมือหนึ่งไกวดาบมือหนึ่งไกวเปลมาจนลูกโตและมีวันนี้ขอบคุณสำหรับทุกอย่างนะคะแม่ Love you 3000
ท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ
ขอขอบคุณข้อมูลจากไทยสยามนิวส์
ขอบคุณครับ